หากคุณกำลังมองหาวิธีการเพิ่มสัญญาณ Zigbee ให้แรงยิ่งขึ้น วันนี้ผมไก่คณิตจะมาแนะนำเทคนิคดีๆ กับเงินไม่กี่บาททำให้สัญญาณ Zigbee ของคุณแรงมากไปกว่าเดิม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wit Kub Kanis นะครับสำหรับในวันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการให้เราสามารถ boost สัญญาณของ Zigbee นะครับให้มันแรงยิ่งกว่าเดิมนะครับ บางคนอาจจะเจอปัญหานะครับว่าอุปกรณ์ Zigbee เนี่ยสัญญาณ Wi-Fi ไม่แรงเท่า Wi-Fi ธรรมดาเลย อยากจะเปลี่ยนไปใช้ Wi-Fi ดีไหม แต่ก็ลังเลใจอยากได้ low power consumption ของ Zigbee อยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสัญญาณเสา Zigbee ตัวส่งเนี่ยบางทีเรามันกำลังส่งมันน้อยไปนะครับ เราก็อาจจะต้อง modify นิดหน่อยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยไปเจออุปกรณ์ตัวหนึ่งเป็นเสาส่งสัญญาณนะครับ ซึ่งก็ลองมาเปลี่ยนดูนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวลองมาดูผลการทดลองกันนะครับ แรกเริ่มเนี่ยผมใช้เสาดั้งเดิมตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องจับได้หรือเปล่าตัวนี้นะครับ ต้องเอามือป้องไว้นะครับ เหมือนรีวิวเครื่องสำอางเลยนะครับ ตัวเล็กมากนะครับ อันนี้คือ ZHH นะครับ ที่มันแถมมาเป็นตัว recommendation ของตัว zigbee2mqtt นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเสาอันใหม่ที่ผมซื้อมาจาก Lazada โอใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดเทียบกันเนี่ย ไซส์อยู่ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมคว่ำดูเนี่ยไซส์ต่างกันหลายหลายเท่าเลยนะครับ ก็คือ มันใหญ่กว่ากันมากเนี่ย ถามว่าแล้วสัญญาณมันจะแรงขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ test signal นะครับtest lqi ดูเทียบกันระหว่างว่าใช้เสาดั้งเดิมคือตัวนี้ หรือใช้เสาตัวนี้นะครับ มันจะแรงขึ้นแค่ไหน เดี๋ยวลองมาดูผลการทดลองกันเลยครับ มาดูผลการทดลองก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมเปรียบเทียบ อันนี้คือหลังจากที่ผมไปไขเสาสัญญาณเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมมี capture before ไว้นะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบกัน นะครับ ด้านซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายนี่คือตัวเสา original นะครับ ส่วนด้านขวาของจอเนี่ยก็คือตัวใหม่แล้วนะครับ ซึ่ง เป็นเสาผมซื้อมาราคา 57 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อมาหมุนเปลี่ยนเลยนะครับ มาลองดูเทียบต่อตัวต่อตัวเลยนะครับ ไฟห้องครัวของเดิม lqi ผมเคยได้ 45 ตอนนี้กระโดดมา 72 โอ้ เพิ่มมาเกือบ 50% เลยนะครับ เพิ่มมาประมาณ 30 ก็เกือบ เกิน 50% อีกนะครับ สัญญาณที่เพิ่มขึ้นมา ไฟห้องครัวจาก 57 ขึ้นไปมาเป็น 66 นะครับ motion sensor ตรงทางเข้านะครับ จาก 48 ขึ้นมาเป็น 75 เยอะมากเลยเหมือนกันนะครับ ถัดมาตัวนี้แล้วกัน ปลั๊กไฟห้องแต่งตัว ตัวนี้เป็น Zigbee Router ในตัวด้วยนะครับ จาก 51 เนี่ย กระโดดขึ้นมาเป็น 75 เลยนะครับ จาก 51 กระโดดขึ้นมา 75 นะครับ แต่ผมสังเกตว่ามี 1 ตัวที่สัญญาณมัน drop ลงไปนะครับ ของเดิมคือได้ 159 เลยนะครับ ของใหม่ เหลือแค่ 60 นะครับ ตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมาจากการที่ตำแหน่งเสาผมอะของเดิมตอนที่เป็นตัวเล็กเนี่ยผมชี้ออกมาด้านนอกนะครับ แต่พอผมติดเป็นตัวใหญ่ตัวนี้แล้วเนี่ย ผมจำเป็นต้องตั้งตรง เพราะเกิดชี้มาด้านนอกนี่มันจะ ตำแหน่งการวางมันจะไม่สวยงามผมเลยต้องตั้งตรงไปนะครับ ซึ่ง ระยะของไอตัว ฮาร์ดแวร์ของตัว wireless circle button ของผมตรงนี้มันอยู่ใกล้ตัวนี้มากนะครับ มันเลยทำให้อาจจะ ค่าตัวนี้มันอาจจะแกว่งไปนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็คือ ฮาร์ดแวร์ทุกตัวเลยนะครับ ก็คือ สัญญาณแรงกว่าเดิมหมดเลยนะครับ เท่ากับว่าเสียเงิน 57 บาทเนี่ยสามารถเพิ่มความแรงของ Zigbee2mqtt Network ของคุณได้เลยนะครับ อย่ารอช้าครับ ไปซื้อเลยครับ Shopee Lazada 57 บาทเท่านั้น สัญญาณคุณแรงขึ้น 50% ถ้าเพื่อนๆ คนไหนไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบเช่นนี้นะครับ 57 บาท Zigbee คุณแรงขึ้นทั้งบ้าน สำหรับวันนี้ผมไก่คณิตต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในรายการ Wit Kub Kanis ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ